ครับผมก็ น้ำที่ได้รดไผ่200กอนี้นะครับ เป็นพลังงานฟรีนะครับ เป็นพลังงานสะอาดจากโซลาร์เซลล์นะครับผม แล้วก็การประยุกต์ใช้อุปกรณ์ที่เราทิ้งไปแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ เป็นปั๊มชักรุ่นโบราณนะครับ ประยุกต์ใช้กับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับผม ครับก็รดไผ่200กอนะครับผมรดไผ่200กอพลังงานฟรีครับทั้งหมดนี้ฟรีนะครับ เราลงทุนครั้งเดียวนะครับ ลงทุนครั้งเดียวนะครับก็ไม่ได้เสียค่าน้ำมัน ไม่ได้เสียค่าไฟเพิ่มนะครับผม เราก็ใช้อย่างเดียวนะครับผม นี่แหละครับได้น้ำรดไฟไผ่ฟรีนะครับผม นะครับ จะเห็นว่ารดไฟฟรีนะครับ เราก็มาเปิดแค่วาล์วนะครับผม ผมก็ทำหน้าที่เปิดแค่วาล์วแล้วก็เช็คหัวสปริงเกอร์นะครับผม เปิดครั้งละ 60-80 ตัวนะครับ ครั้งละ6แถวนะครับ แถวตัวนี้เท่าที่เห็นนี้ในกล้องนี้จะประมาณสัก13ต้นนะครับ ต่อแถวทั้งหมดเปิดรถพร้อมกัน6แถวนะครับ6แถวประมาณ 70-80 ตัวนะครับมินิสปริงเกอร์นะครับผม ที่ทำงานพร้อมกันนะครับผมก็จะเห็นนี่ครับ รถไผ่นะครับผม รถไผ่ พอรถไผ่อย่างนี้นะครับ เราก็มาเดินดู ว่าหัวไหนตันไม่ตันนะครับผม นะครับ เขาก็จะทำงานของเขาอัตโนมัตินะครับ เราก็ตั้งเวลารดนะครับ ว่าวันหนึ่งจะรดกี่นาทีนะครับผม นี่แหละครับพลังงานฟรีนะครับผม เกษตรกรของเราต้องใช้นะครับทุกวันนี้ต้อง ทำให้ต้นทุนตัวเองประหยัดนะครับผม นะครับ ครับผมก็ได้ตัวนี้แหละครับปั๊มต๊อกขนาด1 นิ้วนะครับ รด พร้อมกัน 60-80 ตัวนะครับมินิสปริงเกอร์นะครับรดพร้อมกันได้นะครับผม ก็สูบน้ำมาเก็บใส่แท้งแล้วก็ผสมเราจะผสมปุ๋ยต่อหรือว่าไม่ผสมเราก็สูบรดไผ่ในสวนนะครับผม โอเคนะครับผม ครับผมก็นำพลังงานฟรีนะครับมาใช้นะครับโดยพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับจากแสงแดดนะครับอยู่ที่กลางหนองนะครับแล้วก็เป็นปั๊ม ต๊อกบ้านเราธรรมดานะครับนิ้วครึ่งขนาดนิ้วครึ่งนะครับ ส่งน้ำขึ้นไปบนสวนประมาณ200 เมตรนะครับผมโอเคครับ ครับผมก็จะนำน้ำ จากปั๊มด้านล่างนะครับขึ้นมาเก็บใส่แท้งด้านบนนะครับผม เก็บใส่แท้งด้านบนนะครับแล้วก็จะนำไปรดสวนต่อนะครับผม